โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผมKORNSUSนะ แล้วนี่ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ไอ ดี Level Legend สี่สิบเก้า ตัวร้ายของเซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์หรือว่า ไอ ดี โคนี่โซดาตัวร้ายของKORNSUSผมต้องขอเกริ่น story ของคลิปนี้ก่อนเลยละกันนะ ในวันนี้ผมเนี่ยได้ทำการเตรียม ruby มาทั้งหมดประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ruby เว้ยเพื่อน เพื่อที่จะมาทำการลั่น collabo Gachiakuta มาอยู่ในการครอบครอง เดี๋ยวเรามารอดูเลยละกันนะว่ามี Ranger ตัวไหนน่าเก็บบ้างสำหรับทางด้าน collabo ในเรื่องนี้ Ranger ตัวแรกลูโดเป็น Ranger สายความว่องไวนะ ความสามารถแรกของมันเนี่ยยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูลดการต้านทักษะของศัตรูในพื้นที่ลงอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ และก็ห้ามศัตรูเนี่ยใช้ทักษะอีก แปด วิพร้อมกับสร้างความเสียหายถึง สี่พันเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ ถ้า Ranger ตัวไหนที่โดน skill ของ Ranger ตัวนี้นะ จะโดนใบ้ แปด วิ แล้วนอกจากนี้เนี่ยจะทำให้โดน skill รุนแรงมากยิ่งขึ้น พร้อมกับรับความเสียหายอิ่มๆไปถึง สี่พันเปอร์เซ็นต์ แล้วส่วนความสามารถต่อไปของ Ranger ตัวนี้นะ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับเพิ่มอัตราความแม่นยำทักษะอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือจะทำให้ทีมของเราเนี่ยวิ่งเร็วมากขึ้น แล้วก็จ่าย skill ได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น แล้วส่วนความสามารถต่อไปของ Ranger ตัวนี้นะ อันนี้เป็นความสามารถที่ผมสนใจเว้ย สถานะใบ้เมื่อออกปฏิบัติการ Ranger สายพลัง ถ้าเราเนี่ยปล่อย Ranger ตัวนี้ออกไปใช่ไหม มันมีโอกาสสูงมากที่จะห้ามให้ศัตรูชนิดพลังทั้งหมดเนี่ยใช้ทักษะและก็ยกเลิกทักษะอมตะ อันเนี้ยผมเองก็ไม่เคยลองเหมือนกัน เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองให้กับทางบ้านได้ดูในคลิปรีวิวต่อไป แล้วส่วนความสามารถต่อไปของ Ranger ตัวนี้เนี่ยในยุคนี้มันเป็นยุคของ meta เพิ่มแร่ หนึ่งพัน เราไม่สามารถเถียงได้เลยเว้ยเพื่อน ผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยนะใช้เป็นความสามารถร่างเก้าดาวเป็นต่อต้านใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้น ผมว่าความสามารถนี้น่าจะจี๊ดจ๊าด แล้ว Ranger ตัวเนี้ยผมมองว่าพรสวรรค์มันน่าเล่นมากเลยนะ พรสวรรค์ขั้นแรกเนี่ยก็เก่งมากๆแล้วก็คือระหว่างการต่อสู้เนี่ยมันมีโอกาสสูงมากที่จะทำให้การโจมตีด้วยทักษะ ซึ่งใช้โดย Ranger ที่อยู่ไกลเกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของระยะโจมตีของตัวเองเนี่ยนะไร้ผลกับ Ranger ตัวนี้เท่านั้น เอาง่ายๆ Ranger ตัวที่โจมตีไกลมากๆเนี่ยนะถ้าเกิดโจมตีโดน Ranger ตัวนี้สิบครั้ง มันจะโดนเพียงแค่สามครั้งเท่านั้นด้วยเพื่อน ทางบ้านลองนึกภาพดูไม่ว่าจะเป็น Ranger ตัวโคนี่โซดา แล้วก็ Ranger ตัวบอสมืดตัวบาวล็อกที่มันโจมตีไกลจากหนึ่งเอเคอร์เนี่ยโดน Ranger ตัวนี้ได้น้อยลง ยังไม่นับอัตราการหลบหลีก skill ของ Ranger ตัวนี้เองด้วยซ้ำไปนะ ผมมองว่าจี๊ดจัด แล้วความสามารถต่อไปของมัน อัตราการหลบ skill บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลังชีวิต สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังโจมตีกายบวก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนตัวเนี่ยนะ ผมมองว่า Ranger ตัวนี้แก้ทางยากมากเลยเว้ยเพื่อน แล้วเดี๋ยวนี้ยุคสมัยมันกำลังจะเปลี่ยนไปกลายเป็น Ranger ที่มีพรสวรรค์เกือบจะทั้งทีมในอนาคตอีกหกเดือน ทางบ้านรอดูเลย แล้วส่วน Ranger ตัวนี้ก็เป็นทางด้านเอนจินนะ เป็นสายไหวพริบธาตุไม้ ความสามารถแรกเนี่ยเป็นการเพิ่มอัตราการหลบทักษะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มการต้านทักษะอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือจะทำให้ทีมของเราเนี่ยนะโดน skill ยากมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทนทานต่อ skill มากขึ้น ส่วนความสามารถต่อไปเนี่ยเป็นการยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยนะมารวมกันพร้อมกับทำให้ชะงักอีก หก วิ และก็ยังสร้างความเสียหายถึง สี่พันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ โอ้โห แม่งจี๊ดว่ะเพื่อน มี stun ด้วยและ damage ก้อนใหญ่ด้วยนะ ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ามันน่าเล่นเลย และส่วนความสามารถต่อไปของมันชะงักเมื่อออกปฏิบัติการ Ranger สายไหวพริบนะ เมื่อ Ranger ตัวเนี้ยถูกปล่อยออกไปอ่ะมันมีโอกาสสูงมากที่จะทำให้ Ranger สายไหวพริบทั้งหมดชะงักแล้วก็ยกเลิกทักษะอมตะ โอ้โห สุดจัด ผมชอบความสามารถชะงักมากกว่าความสามารถใบ้อีกเว้ยเพื่อน เพราะว่าเวลาชะงักเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้เลยแม้กระทั่งการโจมตีธรรมดานะ จ่าย skill ก็ไม่ได้โจมตีธรรมดาก็ไม่ได้ โอ้โหโคตรทำลายจังหวะเลย แล้วนอกจากนี้เนี่ยความสามารถพรสวรรค์ของ Ranger ตัวนี้ ระหว่างการต่อสู้เนี่ยนะมันจะเพิ่มผลลัพธ์ทำให้ชะงักของทักษะเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกสี่วิต่อศัตรูที่มีพลังชีวิต หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เอาง่ายๆคือยิ่งเลือยิ่ง เอช พี เยอะ ยิ่งโดน Ranger ตัวนี้ stun นานเว้ย และความสามารถต่อไปเพิ่มมาตราการใช้ skill พลังชีวิตพลังเวท โอ้น่าสนใจจัดเลยสำหรับทางด้าน Ranger ตัวนี้นะ แล้วส่วน Ranger ตัวต่อไปก็เป็นทางด้าน Ranger สายพลังลิโยนะ ความสามารถแรกเนี่ยเป็นการยกเลิกการฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่อง พร้อมกับยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูและก็ยังสร้างความเสียหายถึง สามพันเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ แล้วส่วนความสามารถต่อไปของมันนะเป็นการเพิ่มอัตราการใช้ทักษะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังชีวิต สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือจะทำให้ทีมของเราเนี่ยติด skill ง่ายมากยิ่งขึ้น แล้วก็ได้รับ buff พลังชีวิตก้อนใหญ่ถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็ยัง heal รัวๆอีกเป็นระยะเวลา เจ็ด วิ พร้อมกับความสามารถ hyper ของมัน กระเด็นถอยหลังเมื่อออกปฏิบัติการ Ranger สายความว่องไวนะ Ranger ตัวเนี้ยถ้าเราปล่อยมันไปมันมีโอกาสสูงมากที่จะทำให้ Ranger สายความว่องไวเนี่ยกระเด็นทั้งหมดไปด้านหลังและก็ยังยกเลิกทักษะอมตะ ดูความสามารถพรสวรรค์ก่อน โอ้ผมมองว่าติ่มมาเพื่อน โอเคครับ แล้ว Ranger ตัวต่อไปก็เป็นทางด้านซังกะนะ เป็น Ranger สายความว่องไว ความสามารถแรกของมันยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบของพรรคพวก พร้อมกับเพิ่มพลังโจมตี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอัตราความแม่นยำอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือจะทำให้ทีมของเราเนี่ยโจมตีธรรมดาได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น แล้วก็มี damage เพิ่มขึ้นถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ความสามารถต่อไปของ Ranger ตัวนี้นะ ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดอัตราการหลบทักษะของศัตรูลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างความเสียหายถึง สี่พันเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ ส่วนตัวผมมองมันยังโบโบว่ะเพื่อนสำหรับทางด้านคู่รองของโคโลโบในรอบนี้นะ ผมมองว่าคู่เทพแม่งจี๊ดจ๊าดกว่าว่ะ โอเคครับ แล้วส่วนเกียร์ของเดือนนี้ หลายคนเนี่ยนะมองว่าเกียร์อัปเกรดธาตุมืดเนี่ยจะมารวมถึงผมเองด้วย แต่สุดท้ายวงการเกม LINE Rangers ได้ทำการเอาเกียร์อัปเกรดธาตุแสงเข้ามา พลังชีวิต สี่ร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อัตราการหลบ skill ห้าสิบจุดสี่ ค่าใช้จ่ายแร่ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สร้าง barrier ในพื้นที่ สาม วินะสำหรับทางด้านเกียร์ถุงมืออัปเกรดธาตุแสง แล้วส่วนเกียร์ชิ้นต่อไปก็เป็นทางด้านเสื้อโค้ทของเอนจิ โอ้เกียร์ชิ้นเนี้ยผมมองว่าค่อนข้างดีเลยเว้ย เพราะว่ามันทำให้ stun นานมากยิ่งขึ้นนะ เอนจิเนี่ยมันมีความสามารถถ้าปลดพรสวรรค์เนี่ยมัน stun นานมากอยู่แล้ว รวมๆผมว่าน่าจะเป็น สิบ สิบ วิอยู่สำหรับทางด้าน Ranger ตัวเอนจิถ้าใส่ของ full set ให้กับมัน แล้วก็เกียร์หน้ากากแก๊สของลูโดนะ ห้ามศัตรูใช้ทักษะมากยิ่งขึ้น สองจุดห้า ถึง สามจุดห้า ผมมองว่าค่อนข้างดีเลย แต่ผมผมไม่ค่อยชอบความสามารถม่านโลหิตเท่าไหร่เว้ย เพราะว่ามันเป็นเกียร์ที่ เก่งในเรื่องการลงด่านมากกว่านะ อันนี้สำหรับผมส่วนตัวนะสำหรับคนอื่นเนี่ยถ้าคิดยังไงก็ช่วยคอมเมนต์เอาไว้ให้ผมได้ดูด้วยละกัน แล้วก็เกียร์ไม้คทาคู่ใจ พลังชีวิต สี่ร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อัตราการโจมตีโดนแน่นอนของทักษะ โอ้โห เกียร์เจ็ดดาวของโคโลโบในรอบนี้ยังลั่นเลยว่ะเพื่อน อุพลังโจมตีรวม อัตราโดนแน่นอนทักษะ โอ้โห เกียร์รอบนี้โคตรเฟี้ยวนะเพื่อน คือขนาดเกียร์กำๆอ่ะ เกียร์หกดาวเจ็ดดาวอ่ะ มันยังเป็นแบบโจมตีโดนแน่นอนกับเกียร์ลดแร่สำหรับผมผมมองว่าน่าเล่นมากนะสำหรับทางด้านเกียร์ในรอบนี้ ถ้าเกิดใครที่มีเกียร์กะ ถ้าเกิดใครที่เกียร์ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่อ่ะ ผมว่านะถ้าเกิดลั่นอ่ะ ถึงแม้จะตกเกียร์เจ็ดดาวมา มันก็ยังทำให้ทีมของคุณได้เก่งขึ้นอยู่ดี แต่ในจังหวะนี้ผมขอทำการเอาลูโดแล้วก็เอนจิมาอยู่ในการครอบครองก่อนเลยละกัน เปิด โอ้ย โบกอฟเคสเอ็ม คือตั๋วช่วงนี้ไม่เคยสร้างชื่อให้ผมเลยเพื่อน โอ้โหทหารยามไม้มาซ้ำสอง โอเค เปิด โอ้เรือเป็ด มันเอาผมสุดว่ะคือตั๋วเนี่ยนะมันเป็นเหมือนสะพานที่ทำให้ผมไปถึงการันตีได้ได้ใกล้มากกว่าเดิมประหยัดรูบี้มากกว่าเดิมมากกว่าแต่ถ้าให้ตั๋วมันช่วยในการสร้างชื่อผมว่ามันคงจะสร้างชื่อไม่ไหวว่ะเพื่อนในยุคนี้โอเคผมจะทำการใช้รูบี้เริ่มไล่ลำเลยละกันเป้าหมายของผม สองพันหนึ่งร้อย รูบี้ก่อนถ้าได้ Ranger ตัวลูโดหรือว่าเอนจิเนี่ยนะมันค่อยน่าลากต่อไปถึงกล่องการันตีหน่อยแต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็แค่ปิดไฟนอนแค่นั้นเองเพื่อนผมขอทำการเริ่มลั่นเลยละกันนะ เปิด เปิด โอ้โห แสบเปิด เปิด เปิดโอ้ย รอบแรกแม่งส่งไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่วะเพื่อน โอ้โห เจ็ดดาวล้วนๆมีแปดดาวตัวอัศวินชั้นต่ำหลุดมาตัวเดียวนะผมถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก่อนที่ผมจะทำการลำครั้งต่อไปเนี่ยนะสำหรับใครที่สนใจบริการดีๆที่เกี่ยวกับเกม LINE Rangers ในตอนนี้ Facebook Fanpage KORNSUS ของผมที่มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คนเปิดให้บริการสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวเราไปเจอกันได้ที่ Facebook Fanpage KORNSUS ของผมละกันนะ มา คงต้องใส่กันต่อว่ะเพื่อน เปิด โอ้โห ครั้งแรกไซมอนมาทีไรแม่งยับทุกทีเลยว่ะตัวตลก เล่นน้ำ แกะเจ้าสำราญโอ้โห รู้เรื่อง โคตรแสบไซมอนมาทีไรแม่งโดนทุกทีเลยว่ะ จังหวะนี้ผมขอลูโดก่อนผมเนี่ยนะอยากจะเอามารีวิวให้กับทางบ้านได้ดูเว้ยข้ามทีเผลอ โอ้โห กลืนน้ำลายไม่ลงเลยว่ะผมว่ารอตู้บัฟอะแม่ง work สุดแล้วเพื่อนสำหรับน้องทางบ้านคนไหนที่ดูคลิปผมอยู่เนี่ยแล้วอยากจะไปลั่นนะผมว่านะรอตู้บัฟเผื่อเพื่อน ไม่งั้นมันจะสุดแบบเนี้ย โอ้โห โอ้โห ขี้เต็มกางเกงอะ <laughs> หยาบจัดเลยว่ะ โอเคครับยังไงเราก็คงจะต้องไปต่อนะในตอนนี้ เปิด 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 เปิดโอ้โห อุ้ยไอฮันสองตัวอุ้ย ไอฮันสามตัว โอเค แสบจัด โอ้โหเอาเว้ย สาธุขอให้ปีนี้เป็นปีทองของKORNSUSแล้วในวันเนี้ยมันต้องเกิดได้แล้วว่ะเพื่อนคือถ้าเกิดลำสองร้อย สองพันหนึ่งร้อยรูบี้ไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปเนี่ยผมว่าผมผม มีสะอื้นว่ะเปิด เปิด เปิดโอ้โหไซมอนจบแล้วมันจบแล้วเพื่อน โอ้โหออกโคตรยากอะโบนี้นะผมมองว่าตัวแม่งน่าเล่นแต่มันออกยากเกินว่ะ โหแย่จัด ข้ามทีเผลอ โอ้ รู้เรื่อง สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับทางด้านช่อง KORNSUS นะ ผมว่าการกดหนึ่งคลิกของคุณนะเป็นกำลังใจกับผมได้มากจริงๆว่ะ คือตอนเนี้ย ใครไม่เป็นผมไม่มีอาการ ผมว่าไม่จริงว่ะ ถ้าเกิดคุณลองเป็นผมดูในตอนนี้ผมว่ามีอาการทั้งหมด รูบี้แต่ละรูบี้เนี่ยทางบ้านก็น่าจะรู้ดีมันยากเย็นขนาดไหน เปิด เปิด โอ้ลิโอ มันไม่ใช่ตัวที่เราต้องการหรอเพื่อน โอ้สุดว่ะ มันทำผมสุดปอกว่ะเพื่อน ตัวนี้ตัวก่ำด้วย โคตรเจ็บเลย โอเคครับ ผมต้องไปกันต่อ ไหนๆก็มาแล้วว่ะ ข้ามเพื่อหวังผล โอ้โหไซมอนแม่งมารัวจัดเลยเพื่อนวันนี้ผมหลอนหน้ามันจัด โอเค สามสิบเอ็ดครั้งถึงการันตีว่ะ คงต้องสู้นะในในตอนนี้นะ ถึงมีอาการแต่ก็ต้องกั้นกำกืนเอาไว้ เปิด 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 โอ้โห อืมไซมอน เฮ้ยผมว่าแม่งไม่ใช่แล้วว่ะเพื่อนวันเนี้ยผมโดนไซมอนรัวๆเลยว่ะ โอเค ออกเขาใหม่ก่อน ผมแม่งไม่ใช่แล้วโคตรแปลกเลย โอเคครับขอทำการลั่นต่อเลยละกันนะ เปิด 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 โอ้โหเมอรี่หัวขโมย โอ้โห แม่งมีอาการว่ะ ผมเสียทรงว่ะเพื่อน โอเคครับสามครั้งสุดท้ายเราจะเดินทางไปจนถึงกล่องการันตีกล่องแรกนะระหว่างทางที่ยับยู่ยี่ขนาดนี้โอ้โหไซมอน เฮ้ย ไอสังกะสังคังมาว่ะเอ้ยลูโดลูโดมาดิเออมันต้องงี้ดิวะมันจะทำกันสุดตลอดเลยไงจะถึงการันตีหลาเพื่อน โอเคครับได้เวลาไปต่อ เปิด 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 อุ้ยแทอุ้ยสังกาอุ้ยลูโดลูโดอุ้ยไอ้ก่อนเครื่องแรงปลายว่ะเพื่อน จังหวะนี้มีรอยยิ้มแต่ก็ต้องฝืนเก็บเอาไว้ก่อนโอเคครับในตอนนี้นะผมได้ลูโดแล้วปลดล็อกพรสวรรค์ขั้นแรกมันมาอยู่แล้วเพื่อนโอเคไปต่อ ผม ผมฝืนใจตัวเองที่จะทำให้ผมไม่มีรอยยิ้มไม่ได้จริงๆว่ะมันเครื่องแรงปลายเฉยเปิด เปิด เปิด ลูโดลูโดมาหน่อยเพื่อนลูโด ลูโดอีกตัวหนึ่ง อุ้ยมันไม่ให้ว่ะเพื่อน กล่องการันตีเว้ย ให้รู้จักอุ้ยมาอัปเดตอะไรตอนนี้วะโอเคครับเดี๋ยวผมขอเข้าเกมเข้าใหม่ก่อน สองจุดแปด เมกสงสัยเพิ่งจะเอาตัวยัดตู้เข้าไป เฮ้ยจังหวะนี้ไอ้กอนต้องใส่สุดว่ะ บทมันปูมาอย่างนี้นี่ขนาดไม่ใช่ตู้บัฟนั่นเนี่ย ตอนแรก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 ขำหลังหลังแข็งได้ไง โอเคครับเพื่อนตอนนี้เดี๋ยวรอโหลดครบหลอดปุ๊บเราซัดซัดการันตีเลยนะให้รู้จักชื่อกรสุดได้ดีมากยิ่งขึ้น มา กล่องการันตีอุ้ยโอ้ตัวตึมเลยว่ะผมลืมกดรับเหรอวะ โอเค เดี๋ยวค่อย ค่อยว่ากัน จังหวะนี้ขอลูโดอีกตวงอยากปลดล็อกพรสวรรค์ขั้นแรกขั้นขั้นที่สองก่อนเปิดวูปุ้งโอ้ย เออมันต้องอย่างนี้ดิวะเพื่อน ให้มันได้อย่างนี้ดิวะโอเค ตั๋วตั๋วตั๋วเดี๋ยวตั๋วลั่นต่อก่อน ตอนแรกผมคิดว่าคลิปเนี้ยแม่งจะเป็นคลิปที่ทำให้ผมเสียรอยยิ้มที่สุด ไปไปมามีรอยยิ้มเฉยโอเคครับลั่นต่อเปิด โอ้ยอย่างน้อยเนี่ยห้าครั้งนี้มันก็ช่วยเสริมซับให้ผมเนี่ยไปถึงกล่องการันตีง่ายมากยิ่งขึ้นนะ โอเค เปิด โอ้ไอ้ไม้ยามวิการว่ะ รู้เรื่องไม่เป็นไรเพื่อนตอนนี้ลูโดปลดล็อกพรสวรรค์ ต้องมาเดี๋ยวผมเนี่ยนะขอทำการปั้นลูโดแล้วก็รีวิวให้กับทางบ้านได้ดูในคลิปหน้าละกันเพื่อน